เมื่อแก๊งนักเลงกำลังขู่เข็นเพื่อนของพระเอกอยู่ พระเอกเลยเข้าไปช่วยเพื่อนและปล่อยฮาคิราชันใส่ ไม่ทราบว่าไอ้พวกนี้มันไปทำอะไรให้หรือเปล่าครับ ยังไม่ทันพูดเสร็จ แก๊งนักเลงก็วิ่งหนีกันกระเจิง ซึ่งจริงๆแล้วพระเอกเขาเป็นคนจิตใจดี ผิดกับหน้าตาและร่างกายที่ดูสูงใหญ่จนคนมองว่าน่ากลัว ชีวิตประจำวันของพระเอกก็เรียนเรียนเล่นๆไปวันๆ กลับบ้านมาก็ต้องมาช่วยร้านขนมเค้กของครอบครัว แต่วันนี้มันพิเศษกว่าทุกวัน เพราะดันมีสาวน้อยน่ารักกำลังโซ้ยเค้กอย่างอร่อยๆ พระเอกเลยจ้องนางและสงสัยทำไมตัวแค่นี้ แต่แดกเยอะจัง แต่ดันจ้องนานไปหน่อย นางเลยสำลักเค้กและวิ่งออกไปจากร้านทันที ชิหายละดันไปทำให้กลัวซะได้ ซึ่งวันต่อมานางก็ได้มาขอโทษเรื่องเมื่อวาน
ความจริงแล้วนั่นเป็นครั้งแรกเลยที่มีผู้บ่าวจ้องฉันแบบนั้น
เอ้าไม่ใช่เพราะกลัวผมเหรอ
ไม่เลย ฉันไม่คิดว่ารินทาโร่คุงน่ากลัวเลยนะ
ได้ยินแบบนี้ก็เขินตัวบิดเลย คุณวากุริกลับบ้านดีๆนะครับ แต่จะให้ผู้หญิงเดินกลับบ้านคนเดียว มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมด้วยความที่เป็นห่วง เขาเลยตามไป แต่จังหวะมันโป๊ะเชะ ไอ้แก๊งนักเลงที่เพิ่งเจอเมื่อวานนี้ มันกำลังรังควานคุณวากุริอยู่ และจะอัปคัตใส่หน้าเธอ สุภาพบุรุษจริงๆเลยพวกมึงทันใดนั้นพระเอกเลยเข้าไปปกป้องเธอได้ทันเวลาพอดี
รินทาโร่คุงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เลือดออกเต็มเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ไม่ได้โดนหมัดหรอก หัวมันไปโขกกำแพงน่ะ
ไอ้เหี้ยควายจริงๆว่ะ
อะไรนะครับ
อ๋อเปล่าค่ะ
แต่พระเอกก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า จริงๆ แล้วคุณวากุรินั้นเรียนอยู่โรงเรียนตรงข้ามเขานี่เอง โรงเรียนลูกคุณหนูที่ไม่ถูกกับโรงเรียนเขาโดยสิ้นเชิง และกำแพงของทั้งสองโรงเรียนจะขวางกั้นความรักของทั้งคู่เอาไว้ได้ไหม ก็ต้องไปติดตามดู อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า ดอกรักผลิบานที่กลางใจ ดูได้ที่ Netflix ซื้อแว่น OPHTUS ลายอาเนียด้วย กด sub ด้วย